ตื่นกันเมื่อเช้านี้ค่ะที่กระบี่นะคะถึงขั้นต้องมีการปิดถนนเกือบ1ชั่วโมงเลยเพื่อที่จะตามรวบตัวมือปืนวัย 55 ปีคนนี้หลังจากที่เขาลั่นไกฆ่าอริค่ะในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็หลบหนีข้ามจังหวัด โดยถามชนวนเหตุว่าเพราะอะไรเขาบอกว่าโมโหที่คนตายตบหน้าเขาหลังจากแพ้พนันชนวัวเขาก็เลยเก็บความแค้นแล้วก็บุกไปยิงกลางสนามซ้อมวัวจนตายค่ะ นี่เป็นนาทีที่ตำรวจเมืองกระบี่นะคะ นำทีมตำรวจในสังกัดเข้าปิดถนนเพชรเกษมฝั่งขาเข้าตัวเมืองกระบี่ตำบลกระบี่น้อยล้อมจับนายมนตรีปีดาศักดิ์ค่ะอายุ 55 ปีเป็นชาวอำเภอร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นผู้ต้องหานะคะใช้อาวุธปืนกระหน่ำยิงนายประสิทธิ์ฉันนะอายุ 58 ปีจนเสียชีวิต เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นในสนามซ้อมวัวชนในพื้นที่หมู่ 4 ตำบลหินตกอำเภอร่อนพิบูลซึ่งหลังจากเกิดเหตุผู้ต้องหารายนี้ค่ะคือมนตรีเขาก็ขับรถกระบะมิซูบิชิสีบรอนเทา4ประตูนะคะเป็นทะเบียนนครศรีธรรมราชขับหลบหนีมุ่งหน้ามายังจังหวัดพังงาระหว่างที่ผ่านจังหวัดกระบี่ก็ถูกเจ้าหน้าที่สกัดจับตัวเอาไว้ได้พร้อมกับอาวุธปืนพกสั้นขนาด 9 มม. 1 กระบอกกระสุน 2 นัดซึ่งเจ้าตัวนะคะยอมรับว่าเป็นกระบอกที่ใช้ก่อเหตุ ตำรวจก็เลยคุมตัวส่งสภ.เมืองกระบี่ก่อนจะนำตัวไปดำเนินคดี พื้นที่ที่เกิดเหตุก็คือนครศรีธรรมราช นายมนตรีผู้ต้องหาค่ะให้การบอกว่าเขาก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงนายประสิทธิ์ เพราะว่าเหตุผลคือจากการเล่นพนันวัวตู้มีการเดิมพันกันนับแสนบาทตัวเขาอยู่ฝ่ายทีมชนะส่วนผู้ตายอยู่ทีมแพ้ทีนี้พอผลวัวมันออกผู้ตายแพ้พนันเขาไม่พอ คือผู้ตายแพ้พนันใช่ไหมคะแล้วไม่พอใจที่ตัวเขาเนี่ยอยู่อีกทีมหนึ่งเข้ามาตบหน้า ฉากนี้แหละค่ะทำให้เขาแค้นเขารู้สึกโกรธมากก็เลยก่อเหตุยิงผู้ตายแต่ก็จำไม่ได้ว่ายิงไปกี่นัดเพราะความโมโหหลังก่อเหตุตั้งใจจะหนีไปที่บ้านลูกสาวในพื้นที่เขาหลักจังหวัดพังงาแต่มาถูกจับตัวได้ซะก่อนนะคะ
ครับ